ธุรกิจติดดาว
คุณผู้ชมครับผมอยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับวันนี้สนใจอยากจะเลี้ยงปลาดุกนะครับเห็นเขาจับปลาดุกขายกันแล้วเนี่ยโอ้โหนึกสนุกขึ้นมานะครับแต่ก่อนจะเลี้ยงได้ต้องไปหาคนที่มีความรอบรู้ทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมตามผมมานะครับผมจะพาไปคุยครับ คุณผู้ชมครับถ้าจะมาหาปลาดุกไปเลี้ยงนะครับต้องมาที่นี่เลยนะครับสำเนาพันปลาแล้วก็ต้องคุยเจ้าของด้วยนะครับพี่สำเนาใช่ไหมครับสวัสดีครับพี่ครับ ทีนี้อยากรู้ว่าการเลี้ยงลูกพันธุ์มันเนี่ยขั้นตอนมันมีอะไรบ้างครับเริ่มแรกเลยต้องต้องไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อื่นหรือเปล่า
อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือหนึ่งจากการที่เราเลี้ยงเองมั่งแล้วก็ซื้อจากแหล่งธรรมชาติที่เขาจับขายก็คือ ปลาดุกมันมีหลายหลายชนิดไงคือทั้งบิ๊กอุยมีทั้งรัสเซียแล้วแต่สายพันธุ์ที่ทางตลาดต้องการ
ครับ แต่ที่ของสำเนาพันธุ์ปลานี่เลี้ยงพันธุ์ไหนครับ
ทุกพันธุ์
เลี้ยงทุกพันธุ์เลยเหรอ
ครับที่ที่ลูกค้าสั่งเราจะต้องทำให้
อ๋อ
ก็คือถ้าทำรัสเซียเราก็พ่อรัสเซียแม่รัสเซีย
ครับ
ถ้าบิ๊กอุยก็คือ แม่ท้องนาแม่แม่แม่อุยพ่อรัสเซีย
ครับ ตลาดหลักๆต้องการพันธุ์ไหนครับพี่สำเนา
ที่ทำเยอะที่สุดก็คือบิ๊กอุย ก็คือทนหนึ่งทนต่อโรคสองเนื้อรสชาติ
บิ๊กอุยนะครับ
ค่อนข้างเหมือนในแม่พันธุ์คือปลาดุกอุยท้องนาเรา
ครับ
แล้วก็การต้านทานโรคนี่จะดีกว่า
อ๋อ
ปลาดุกบิ๊กอุยเป็นปลาดุกลูกผสมระหว่างไข่จากแม่พันธุ์ปลาดุกอุยกับน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ปลาดุกรัสเซียโดยการฉีดฮอร์โมนผสมเทียมซึ่งการผสมเทียมนั้นพี่สำเนาบอกว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความชำนาญเนื่องจากมีเวลาที่จำกัดและที่สำคัญต้องผิดพลาดน้อยที่สุดไม่เช่นนั้นไข่จะไม่ฟักเป็นตัวค่ะ
หลังจากผสมแล้วเนี่ยระยะเวลากี่วันฮะถึงจะจับ จับ
หลัง
ลูกมันขายได้
หลังจากผสมแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเราจะเพาะฟักอยู่ในบ่อปูนสี่วัน
ครับ สี่วัน
อ่า
สี่วันนี้ออกมาเป็นตัวแล้วเหรอครับ
หลังจากที่เราผสมน้ำเชื้อแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นตัว
ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเกิดแล้ว
ครับเป็นตัวแล้ว
สามารถเห็นเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
อ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
หลังจากนั้นก็
หลังจากนั้นก็คือรอให้ถุงไข่แดงในท้องเขาอะ
ครับ
ที่เป็นอาหารที่ติดตัวเข้ามายุบแล้วก็จะย้ายไปอนุบาลที่บ่อดิน
เอาละขั้นตอนทั้งหมดที่พี่สำเนาพูดมาก่อนที่จะจับขายเนี่ย ต้องใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมดกี่วันฮะ
เอนี้เวลานี้คือแล้วแต่ตลาดต้องการว่าจะต้องการลูกเล็กแค่ไหน
ครับ
แต่ส่วนมากของที่ฟาร์มจะใช้ประมาณ สามสิบห้า วัน
สามสิบห้าวันก็สามารถจับขายได้แล้ว
ครับ สามสิบห้า วัน นับจากวันที่ลงอนุบาลที่บ่อดิน
โอ้โหทำงานแค่สามสิบห้าวันก็มีเงินเข้ามาแล้วใช่ไหม
ครับ
ชักน่าสนใจแล้วสิคะสำหรับอาชีพเลี้ยงลูกพันธุ์ปลาดุกส่งขายแค่ สามสิบห้า วันเท่านั้นหุยไม่น่าเชื่อค่ะว่าจะสามารถจับขายได้สตางค์แล้ว แถมต้นทุนการอนุบาลลูกปลาก็ไม่สูงมากนัก เพราะลูกปลายังเล็กกินอาหารไม่เปลืองค่ะคุณผู้ชม เอว่าแต่เจ้าลูกปลาขนาด สามสิบห้า วันเนี่ย ตัวจะแค่ไหนนะ แล้วเขาขายส่งกันตัวละเท่าไหร่เนาะ
คุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วสามสิบห้าวันไวเหมือนโกหกนะครับคุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าลูกปลาดุกจะตัวใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมช้อนให้ดูนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับสามสิบห้าวันได้ตัวขนาดนี้นะครับ พูดถึงเรื่องการขายตลาดหลักๆของลูกปลาดุกเนี่ยพี่สำเนาจะไปขายที่ไหนเพราะว่าเลี้ยงมาโอ้โหตั้งหลายแสนตัวขนาดนี้
คือเราจะมีลูกค้าประจำของเราอยู่แล้ว
ครับ เลี้ยงเท่าไหร่เนี่ยพี่สำเนาก็มีลูกค้าที่จะรับไปขายอยู่แล้ว
ครับ มีอยู่ ตอนนี้ผลิตไม่ทันลูกค้ากำลังผลิตไม่พอ
แต่ละงวดเนี่ยพี่สำเนาถามจริงๆว่าผลิตประมาณกี่ตัว
แต่ละเดือนดีกว่าเนาะ
ครับแต่ละเดือนฮะ
แต่ละเดือนมากกว่า สิบ ล้านตัว
แต่ละเดือนเนี่ยสิบล้านตัวเลยเหรอฮะ
ครับ
ได้ยินมาว่าขายไปยังต่างประเทศด้วยจริงหรือเปล่าครับพี่
ครับ ต่างประเทศก็ส่วนมากไปลาว กัมพูชา
ครับ
ก็จะมีลูกค้าประจำที่อยู่เป็นฝ่ายประสานงานทางโน้นมารับไปอีกทีนึง
มีฝ่ายประสานงานต่างประเทศด้วยครับคุณผู้ชม กระซิบดังๆหน่อยได้ไหมว่ารายได้ดีไหมครับเลี้ยงปลาดุกกระซิบดังๆเลยนะครับ
ก็โดยเฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณเฉลี่ยนะ
ครับ
ทั้งเล็กใหญ่ก็คืออยู่ประมาณ สามสิบห้า สตางค์
ครับสามสิบห้าสตางค์พี่สำเนาบอกว่าผลิตครั้งหนึ่งประมาณสิบล้านตัว
สามล้านกว่าบาทต่อเดือน
สามล้านกว่าบาทต่อเดือนคุณผู้ชม
ไม่รวม ไม่รวมไม่รวมค่าใช้จ่ายนะ ยังไม่หักค่าใช้จ่าย
หักทุกอย่างแล้วเนี่ยเหลือประมาณเท่าไหร่
มันจะผันแปรไปตามหนึ่งคือการ
ครับ
เปอร์เซ็นต์เพาะฟักที่มันติด หมายถึงว่าอัตรารอดที่เราทำเนี่ย
อืม อ๋ออัตรารอดไม่รอดอีก
ถ้า ครับอัตรารอดถ้าอัตรารอดสูง
ครับ
กำไรเราก็เยอะ
ครับ
ถ้าอัตรารอดต่ำกำไรเราก็น้อย
พี่สำเนาครับเลี้ยงปลามากมายขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเงินทุนพี่สำเนาต้องเยอะสิครับแล้วก็ต้องยืนได้อย่างมั่นคงจริงหรือเปล่าครับพี่
ครับ เริ่มต้นเราก็ทำมาจากเล็กๆก่อน
ครับ
อ่า พอเริ่มมั่นคงขึ้นมาเราก็ขยายใหญ่ขึ้นมา
ครับ
ก็มีบางส่วนเราก็กู้จากธนาคารมามั่ง
ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับ
ก็คือจากแหล่งเงินกู้ที่ดอกเบี้ยต่ำอะนะ
ครับเห็นปลาผลผลิตปลา สี่สิบห้าวันสามสิบห้าวันตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ผมอยากจะเลี้ยงเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับน่าเลี้ยงไหมครับถ้าสนใจก็มาหาความรู้จากพี่สำเนาได้ครับ
ทางรายการขอติดดาวให้กับสำเนาพันธุ์ปลา โรงเพาะพันธุ์ปลาดุก และฟาร์มอนุบาลปลาดุกบิ๊กอุยอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกค่ะ
ธุรกิจติดดาว